พร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนรถคันใหม่ เพราะว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยยานยนต์ไฟฟ้าจะครองโลกนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมต้องบอกนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครองโลกหรือว่าฮิตเพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือการมีนโยบายที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมของรัฐบาลนะครับและตอนนี้นะครับผม Gartner ก็ได้คาดการณ์ว่ายอดจัดส่งรถยนต์นะครับผมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า แบบใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ หรือว่าแบบ Plug-in Hybrid เนี่ยในปีนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 6.3 ล้านคันนะครับถ้าเทียบจากปีที่แล้วนะผมที่มียอดจัดส่งที่ 4.7 ล้านคันนะผมก็จะเห็นได้ว่าในปีนี้เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 34.4% นะครับโดยโจนาธาน ดาเวนพอร์ตนะผมผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ Gartner เนี่ยได้กล่าวว่าจากที่ประชุม COP26 เนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะผมสมาพันธ์ Zero Emission Vehicle Transition Council นะครับผมมีข้อตกลงว่าภายในปี 2583 เนี่ยผู้ผลิตรถยนต์จะต้องเดินหน้าผลิตและจำหน่ายยานพาหนะที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์นะครับผมซึ่งนี่นะผมก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่ให้เกิดการเร่งกำลังผลิตหรือว่าใช้ยานยนต์ไฟฟ้า EV มากขึ้นนะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราเนี่ยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในภาคขนส่งนะครับเพราะมันเป็นเหตุผลหลักเลยนะครับผมที่เราต้องให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้นะผมตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของรถ EV นะครับผมก็จะเป็นตลาดของจีนนะครับผมกับฝั่งยุโรปนะครับโดยสาเหตุนะครับผมที่ทำให้จีนและกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตกเนี่ยกลายเป็น 2 กลุ่มหลักที่มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดนะครับนั่นเป็นเพราะว่านโยบายจากทางรัฐบาลนะครับผมโดยอย่างฝั่งจีนนะครับผมรัฐบาลนะก็มีคำสั่งให้ภายในปี 2573 เนี่ยผู้ผลิตต้องผลิตรถพลังงานไฟฟ้าให้ได้สัดส่วน 40% ของยอดจำหน่ายรถยนต์ทั้งหมดนะครับผมรวมทั้งจัดตั้งโรงงานนะครับผมผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขึ้นใหม่นะครับซึ่งจะทำให้จีนนะผมกลายเป็นผู้นำอันดับหนึ่งนะครับผมที่มียอดการจัดส่งรถพลังงานไฟฟ้าสูงที่สุดในโลกนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่ง EU นะครับผมที่ต้องการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้รถยนต์ให้ได้ 55% และรถตู้ 50% ในปี 2573 นะครับถือว่าเป็นการกระตุ้นนะผมตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่สำคัญของทั้ง2กลุ่มประเทศนะครับแต่ว่าณตอนนี้หรือว่าณปัจจุบันนี้นะผมก็การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังมีปัจจัยหลายอย่างที่มันท้าทายอยู่มากนะครับผมอย่างเช่นเรื่องของการลดราคารถแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมการรีไซเคิลแบตเตอรี่การนำเสนอรถในรุ่นที่หลากหลายมากขึ้นนะผมพร้อมการยืดระยะการขับให้ได้ไกลมากขึ้นนะครับรวมถึงปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของจุดชาร์จไฟฟ้านะผมเพราะว่าจำนวนจุดชาร์จไฟฟ้าตามพื้นที่สาธารณะต่างๆตอนนี้นะผมต้องบอกว่าณตอนนี้นะจุดชาร์จมันยังน้อยแล้วยังขาดแคลนนะผมยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับโดย Gartner นะผมก็ยังคาดการไว้นะครับว่าในปีนี้นะผมการเพิ่มจุดชาร์จในที่สาธารณะนะก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นเป็นที่ 2.1 ล้านนะครับผมโดยที่อย่างปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 1.6 ล้านนะครับต้องเรียกได้ว่านี่เป็นสิ่งท้าทายที่สำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขกันนะครับซึ่งนั่นนะผมหมายความว่าหน่วยงานที่ผลิตไฟฟ้าและให้บริการไฟฟ้าน่ะจะต้องเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของไฟฟ้า smart grid นะครับผมเพื่อที่รับมือกับการใช้งานปริมาณไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและตอบสนองต่อเป้าหมายทางด้านสิ่งแวดล้อมนะผมที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยที่ประเทศที่ยังใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะต้องออกแบบระบบการผลิตไฟฟ้าใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับแต่ก็ไม่เกินจริงนะผมที่ในอนาคตเราอาจจะไม่เห็นรถยนต์หรือว่ายานยนต์ที่ใช้พลังงานจากน้ำมันอีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับผมก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราควรหันมาใส่ใจให้มากขึ้นแบบมากๆเลยนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะผมกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับผมและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land นะครับ